ตอนนี้ครับผมอยู่ที่ถนนราชดำริครับ ซึ่งเป็นย่านเศรษฐกิจของกรุงเทพมหานครนะครับ ที่มีทั้งห้างสรรพสินค้าและนักท่องเที่ยวมากมายเลยครับ จึงทำให้ที่นี่ประสบปัญหาการจราจรติดขัดครับ สาเหตุส่วนใหญ่นั้นก็มาจากรถรับจ้าง จอดแช่รอรับผู้โดยสารทางช่องซ้ายสุดครับ กรุงเทพมหานครจึงได้ร่วมมือกับหน่วยงานที่เกี่ยวข้อง แก้ไขปัญหาเรื่องนี้ ภายใต้โครงการราชประสงค์โมเดล เป็นยังไง ไปดูกันครับ ราชประสงค์โมเดลทำอะไรบ้าง นี่เลยครับ จัดทำเครื่องหมายพื้นทาง bus stop ให้ชัดเจนยิ่งขึ้น เพื่อป้องกันการจอดรถแช่ กีดขวางจุดจอดรับส่งผู้โดยสารครับ ปรับเปลี่ยนเพิ่มช่องจราจร ปรับปรุงแนวรั้วกันคนข้าม เพื่อไม่ให้คนข้ามถนนในจุดที่ไม่ควรข้ามครับ นอกจากนี้ยังมีการติดตั้งอุปกรณ์แบ่งช่องจราจร หรือเลนบล็อกกว่า 500 เมตร ยังไม่หมดนะครับ ยังมีการติดตั้งกล้อง CCTV ซึ่งประมวลผลด้วยระบบ AI เก็บข้อมูลรถที่ฝ่าฝืนจอดในพื้นที่ห้ามจอด ทั้งฝั่งขาเข้าและขาออก เพื่อความปลอดภัยของผู้ใช้รถใช้ถนนครับ ใครที่มาใช้ถนนราชดำริอย่าสับสนนะครับ การติดตั้งเลนบล็อกช่องซ้ายเนี่ย รถทุกประเภทสามารถเข้าใช้ได้ตามปกตินะครับ เพียงแค่ห้ามจอดแช่เท่านั้นเองครับ ส่วนใครที่ต้องการเรียกแท็กซี่ เขาก็จะมีจุดบริการแท็กซี่ and แอปพลิเคชันให้เพื่ออำนวยความสะดวกครับ สำหรับผม I'm in ร่วมด้วยและสนับสนุนราชประสงค์โมเดล แก้ไขปัญหาการจราจรครับ
แอมอินเห็นด้วยค่ะ
เพื่อให้กรุงเทพเป็นเมืองที่น่าอยู่สำหรับทุกคนครับ